ใครบอกว่านางแบบกินของอ้วนไม่เป็น อะไรกินไม่เป็น กูรู้แล้วทำไมกูโสด อร่อยมาก หัวใจจะวาย อยากตายอ่ะ
กูว่าไม่อร่อยแล้ว
ผิดช่อง เด็ด แม่บอกว่า กินมะเขือเทศแล้วจะสวย แปลกๆวะ
ไม่แปลก
โอ้ยเหี้ยเผ็ด ไก่ทอดที่ถูกต้อง ข้างในมันต้องเยิ้มๆ อร่อยแบบ กูอยากตายอ่ะอร่อยชิบหายอร่อยอร่อยมาก โทรกลับไปบอกเขาได้ป่าวว่าอร่อยมาก
ได้
ได้ปะ
ได้เดี๋ยวโทรให้ครับ
ทอดไก่ท่าไหนวะอร่อยขนาดเนี้ย
ต้องไปเรียน
อร่อยจริง แต่สิ่งที่จะนำเสนอ อันเนี้ย เหมือนเผ็ดใช่
อืม
สำหรับทุกคนอาจจะไม่เผ็ดเพราะมันแค่พริก2 เม็ด แต่สำหรับกูอะ
โคตรเผ็ด
ปากกูเนี้ย ระหว่างไก่กับหนู ใครผอมกว่ากัน
ไก่
มึงด่ากูอ้วนเหรอ
กินต่อครับคุณจี
มึงอ้วนเหรอ
กินต่อครับคุณจี
บูลลี่อะ ไม่มีใครรักเลย ถึงว่าทำไมโสด แวะปะ
รายการกินหรือรายการ
อ้าวนึกว่าลูกค้าเข้าแล้ว
อ๋อแล้ว
ลูกค้าโทรมาบอกให้ขายความโสดของตัวเองไง
อ๋อ
ไอ้บ้า
คิดว่า
สวยขนาดนี้เก่งขนาดนี้ทำไมโสดวะ
คิดว่าลูกค้าถุงยาง บอกโสดแล้วใช้ได้ นะ
ใครบอกว่านางแบบ กินของอ้วนไม่เป็น อะไรกินไม่เป็น
ตกใจหมดอีกว่าหนอน
กูเล่น acting คนเดียวก็ได้วะแม่งเอ้ย
คุณตามไม่ทันกูคิดว่าเจอหนอนจริงเมื่อกี้
กูรู้แล้วทำไมกูโสด เนี่ยปกติอย่างนี้
สวยๆเหรอ
อืม นี่คือแค่ ยังอีกเหรอ ยังไม่ปิดรายการอีกเหรอ
ก็บอกไม่อิ่มไม่เอา ไปดิ
อืมข้าวเหนียวดีมาก ทิ้งท้ายคำกรหน่อยไหม ปิดท้ายนะคะ มองฟ้า แล้วคิดถึงนก มองนรก คิดถึงมึงค่ะ บาย
เจ อกูในนรกแล้ว
แต่ก็ยังว่านะ กูก็ไม่ได้ขึ้นนะสวรรค์นะ
ไปเจอกันในนรกเลยดี
แกจะบอกว่าเกือบลืมทิ้งท้ายหน่อยก็คือขอบคุณนะคะลูกค้าเข้าแล้วค่ะตอนนี้เราใช้กล้องของร้าน Haya Rental อยู่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะซื้อกล้องไม่อยากจะอะไร คนเนี้ยใจดีมากๆคือเขาสามารถแนะนำได้มีกล้องหลายตัวให้ใช้มีอุปกรณ์หลายอย่างให้ยืมเช่านะคะเพราะฉะนั้นติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะขอบคุณนะคะลูกค้าซื้อ EP หน้าด้วยนะรักนะจุ๊บจุ๊บ